สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง The Town ซึ่งเป็นเรื่องราวของแก๊งโจรอัจฉริยะ พวกเขาปล้นแค่ไหนก็ตามไม่มีใครสามารถจับพวกเขาได้ จนได้มีทีม FBI เข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีของพวกเขา แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขากลับไม่กลัว แต่พวกเขาก็เดินหน้าที่จะปล้นต่อเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเริ่มต้นมาที่ย่านชาวทาวน์ที่เมืองบอสตัน ย่านนี้เป็นชุมชนแออัดทำให้พวกเขาไม่ค่อยจะมีอาชีพทำกันสักเท่าไหร่ ซึ่งส่วนใหญ่พวกเขาก็จะเลือกการปล้น ซึ่งตอนนี้ก็เวลา 8:12 นาทีธนาคารได้เปิดแล้ว โจรกลุ่มหนึ่งที่มีกัน 4 คนวางแผนมาเป็นอย่างดีบุกเข้าไปภายในธนาคาร เพราะพวกเขานั้นรู้ดีว่าวันนี้เป็นวันเปิดเซฟของธนาคารที่ธนาคารจะย้ายเงินจากตู้เซฟนั้นเข้าไปที่รถขนเงิน ซึ่งตู้เซฟจะเปิดเวลา 8:15 นาทีตอนนี้พวกเขาได้บุกเข้ามาได้แล้ว จากนั้นพวกเขาก็ได้ให้ผู้ช่วยผู้จัดการคนหนึ่งซึ่งให้เธอเป็นคนเปิดเซฟให้ และผู้ช่วยผู้จัดการคนนี้เธอมีชื่อว่าคริสซี่ ซึ่งหลังจากที่เธอเปิดตู้เซฟให้กับพวกโจร พวกโจรก็ได้ให้เธอนอนลงกับพื้นต่อไป จากนั้นพวกมันก็ได้เข้าไปขนเงิน ในระหว่างที่พวกโจรนั้นยังไม่ทันระวังตัว คริสซี่เธอก็ได้ใช้เท้าของเธอกดไปที่สัญญาณฉุกเฉิน แต่ระหว่างนั้นก็ได้มีโจรคนหนึ่งเห็นสิ่งที่เธอทำแต่โจรคนนี้กลับไม่พูดอะไร และโจรคนนี้ก็ได้แต่บอกเพื่อนว่าเราต้องไปแล้ว พวกโจรจึงได้ใช้สารบางอย่างราดเข้าไปที่ธนาคารให้มันทั่ว แต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังจะออกไปก็ได้มีโจรคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่าดูเหมือนว่าจะมีคนกดสัญญาณฉุกเฉิน เขาพยายามตามหาตัวว่าใครกันแน่เป็นคนกด ซึ่งผู้จัดการธนาคารก็บอกว่าไม่มีใครกดนะ จนโจรที่เป็นคนไวๆได้ตรงเข้าไปหาผู้จัดการพร้อมกับทำร้ายเขา เพราะพวกโจรนี้คิดว่าคนคนนี้แหละเป็นคนกด แต่ก็ได้มีโจรอีกคนนึงเข้ามาห้ามเขาไว้ก่อนพร้อมกับดึงคอเสื้อเขาไว้ทำให้คริกซี่ได้เห็นรอยสักของโจรคนนั้น จากนั้นพวกเขาก็รีบหนีออกไปจากที่นี่ โดยจับตัวคริกซี่ออกมาเป็นตัวประกัน เพราะพวกเขาเห็นว่าสัญญาณเตือนได้ดังขึ้นแล้วเผื่อตำรวจนั้นมาล้อมพวกเราไว้จะได้มีตัวประกัน พอหลังจากที่พวกโจรปลอดภัย พวกเขาก็ได้ปล่อยเธอไว้ข้างถนน จากนั้นพวกมันก็ได้หนีออกไปได้และปล้นสำเร็จ ในเวลาต่อมา FBI ได้มาถึงธนาคารแล้ว แต่พวกเขากลับไม่พบหลักฐานอะไรสักอย่างเลย เนื่องจากโจรพวกนี้มันทำลายไฟล์วิดีโอทำลายทุกอย่างแม้กระทั่งใช้สารลบ DNA ทำให้ทางตำรวจไม่สามารถตรวจจับรอยนิ้วมือได้ พวกเขาจึงได้ตามหาว่าใครเป็นคนกดสัญญาณแทน ซึ่งคนที่กดสัญญาณนั่นก็คือคริสซี่ทำให้หัวหน้า FBI อย่างอดัมเรียกตัวคริสซี่เข้ามาสอบสวน ส่วนโจรคนหนึ่งเขามีชื่อว่าเจมส์เขาเป็นคนที่ทำร้ายผู้จัดการธนาคารเดินตรงเข้ามาหาเพื่อนๆว่า เขาได้เอาใบขับขี่ของคนที่เขาจับตัวมา และก็พบว่าเธอคนนี้มีชื่อว่าคริสซี่และบ้านของเธออยู่ใกล้ๆบ้านของพวกเรา เพราะฉะนั้นเจมส์จะสะกดรอยตามเธอเพื่อตามดูให้แน่ใจว่าเธอจะไม่เป็นปัญหา แต่ดักซึ่งเขาก็คือพระเอกเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าเจมเป็นคนตามดูคริสซี่เดี๋ยวเจมจะซวยเอง เพราะเจมนั้นมีคดีติดตัวอยู่ ถ้าตำรวจจับเจมได้เจมได้ติดคุกตลอดชีวิตแน่ เพราะฉะนั้นหน้าที่สะกดรอยตามเธอเดี๋ยวดักนั้นจะจัดการเอง ส่วนฝั่งของ FBI ตอนนี้พวกเขาก็กำลังสอบสวนคริสซี่อยู่ แต่เธอกลับไม่ได้พูดเรื่องรอยสักที่เธอเห็นให้กับ FBI ฟัง เพราะเธอนั้นกลัวว่าเธอจะต้องไปขึ้นศาล เนื่องจากพวกโจรนั้นขู่เธอว่าถ้าเธอร่วมมือกับ FBI แล้วก็พวกเขาจะมาหาเธอถึงบ้าน ส่วนฝั่งพวกพระเอกและแก๊งโจรที่พวกเขาร่วมด้วย ตอนนี้พวกเขาก็ได้มาฉลองกัน เจมส์จึงได้บอกกับดักว่าน้องสาวของเขาก็มาด้วยนะ เนื่องจากว่าน้องสาวของเขาที่มีชื่อว่าคีต้าเคยเป็นแฟนเก่าของดักนั่นเอง ดักจึงได้เดินเข้าไปคุยกับคีต้า จากนั้นทั้งคู่ก็ได้จบคืนนี้ด้วยการมีอะไรกัน และวันต่อมาดักก็ได้ออกสะกดรอยตามคริกซี่เพื่อตามดูเธอว่าเธอนั้นทำอะไรบ้างวันวันหนึ่ง ไม่ว่าคริกซี่จะทำอะไรดักก็ได้ตามไปแม้แต่คริกซี่ไปซักผ้าดักก็แอบไปนั่งข้างๆเธอ จนคริกซี่ได้เดินเข้ามาทักดักพร้อมกับถามดักว่าดักมีเหรียญไหมพอดีว่าเหรียญเธอหมดเธอต้องการที่จะซักผ้าแต่ดักก็บอกว่าเขาไม่มี จากนั้นคริกซี่เธอก็ได้ก้มหน้าลงมองเสื้อของเธอที่เปื้อนเลือด ซึ่งเป็นเสื้อที่เธอใส่ในเหตุการณ์นั้น จากนั้นเธอก็ได้ร้องไห้ออกมา ซึ่งดักเห็นดักก็ได้เข้าไปปลอบเธอทันที เพราะดักนั้นเกิดเห็นใจเธอที่เธอต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ แถมดักยังได้ชวนเธอไปกินข้าวเพื่อตอบแทนที่เขานั้นไม่มีเหรียญให้ ตกกลางคืนดักก็ได้มารับคริกซี่ที่หน้าบ้าน พอคริกซี่ขึ้นรถมา เธอก็ได้บอกกับดักว่า แท้จริงแล้วเธอเป็นหนึ่งในตัวประกันที่ถูกจับภายในเหตุการณ์ปล้นธนาคาร และเหตุการณ์นั้นมันก็ได้ฝังใจเธอเป็นอย่างมาก ซึ่งดักได้ยินดักก็ได้พยายามปลอบใจเธอ จากนั้นพวกเขาก็ได้ไปเดทกัน โดยคริกซี่เธอได้เล่าให้ดักฟังว่าเธอเป็นอาสาดูแลเด็กๆที่ชมรมฮอกกี้ แต่เนื่องจากชมรมฮอกกี้ไม่มีเงินพอที่จะสร้างสนามฮอกกี้ เธอจึงได้ซื้อลูกบาสให้เล่นแทน ซึ่งเธอสงสารเด็กๆภายในชมรมมาก เธอจึงได้บริจาคเงินให้แม้เธอจะมีไม่มากก็ตาม เมื่อดักได้ยินดักก็ได้ถูกใจในตัวคริกซี่เป็นอย่างมากที่เธอนั้นเป็นคนดีขนาดนี้ วันต่อมาดักได้นัดคุยกับเจมส์เรื่องของคริกซี่ โดยดักได้บอกกับเจมส์ว่าเธอไม่มีปัญหาอะไร และเจมส์ก็ได้วางใจ ส่วนฝั่งของ FBI พวกเขาก็ได้มาตรวจที่เกิดเหตุ และพวกเขาก็พบว่าหนึ่งในพวกโจรมันมีคนฝีมือดีที่สามารถสับเปลี่ยนเส้นสัญญาณได้ ดูเหมือนว่ามันจะมีความรู้เกี่ยวกับการตัดสัญญาณเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นให้ลองตรวจสอบกับบริษัทเวลิคอมดู เพราะบริษัทเวลิคอมเป็นบริษัทสัญญาณสื่อสาร ให้ตรวจดูว่ามีพนักงานที่หยุดงานตรงกับวันที่ธนาคารโดนปล้นไหม ส่วนในฝั่งของดักและคริกซี่ พวกเขาก็ได้ออกเดทกันทุกวันเลย โดยวันนี้คริกซี่นั้นบอกความจริงกับดักอีกข้อหนึ่งว่าเธอเห็นรอยสักของพวกโจรแต่เธอไม่กล้าบอก FBI เพราะเธอกลัวว่าเธอต้องขึ้นศาล เธอจึงได้ถามความเห็นดักว่าเธอควรจะบอก FBI ดีไหม แต่ดักก็ได้บอกเธอไปว่าถ้าเธอบอก FBI ไปสถานการณ์มันจะเป็นยังไง และถ้าเธอไม่บอกสถานการณ์มันจะเป็นยังไง จนทำให้คริสตี้ตัดสินใจที่เธอจะไม่บอก FBI ต่อไป และยังกล่าวชมดักที่ดักนั้นมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งดักก็ได้แต่แก้ตัวไปว่าเขาชอบดูทีวีน่ะ จากนั้นดักก็ได้มาส่งคริกซี่ที่บ้าน ซึ่งคริกซี่เธอก็ได้บอกกับดักว่าตอนนี้รถของเธอเสียทำให้เธอต้องเดินไปทำงานและผ่านย่านชุมชนแออัด แต่เธอก็ได้ถูกนักเลงแถวนั้นแซวแถมยังปาของใส่เธอ เมื่อดักได้ยินดังนั้น ดักก็ได้กลับมาหาเจมส์พร้อมกับขอให้เจมส์ไปช่วยเขาหน่อย แต่เจมส์ห้ามถามเหตุผลแค่มาด้วยก็พอ ซึ่งดักจะไปกระทืบเจ้าคนคนนั้นที่ปาของใส่คริกซี่ โดยดักนั้นรู้ดีว่าคนคนนี้คือใคร ทันทีที่บุกเข้ามาภายในห้องของมัน เขาก็ได้ซ้อมมันอย่างหนัก ส่วนเจมส์ก็ได้ยิงเข้าไปที่ขาของมันด้วยพร้อมกับขู่มันว่า ให้มันแจ้งตำรวจเลยแต่จำไว้ถ้าแจ้งตำรวจแล้วก็เขานั้นรู้ที่อยู่ของมันแล้วเขาจะตามมาฆ่ามันแน่โดยหลังจากออกมาดักก็ได้บอกกับเจมว่าเขาแค่จะมาสั่งสอนไม่ได้จะมาฆ่าซะหน่อยแต่เจมก็ได้แต่บอกว่าก็ดักพาเขามาเองและในฝั่งของ FBI ตอนนี้พวกเขาได้รายชื่อพนักงานมาคนหนึ่งที่จะหยุดงานตรงกับวันที่ธนาคารโดนปล้นพอดีชายคนนี้มีชื่อว่าเดซี่ทำให้ทาง FBI ตรวจสอบว่าเดซี่นั้นมีเพื่อนกี่คนและมีสังคมยังไงส่วนในฝั่งของดักและคริสซี่ตอนนี้พวกเขาก็ได้มาเดทกันอีกแล้วโดยคริสซี่เธอชอบดูแลสวนดอกไม้เป็นอย่างมากและเธอก็ได้ถามเกี่ยวกับครอบครัวของพระเอกซึ่งดักก็ได้บอกว่าในสมัยเด็กแม่ของเขานั้นหนีออกไปจากครอบครัวซึ่งพ่อก็ได้แต่ร้องไห้เสียใจแต่พ่อก็ไม่ได้ออกไปตามหาแม่ทำให้ดักได้ออกไปตามหาแม่เองติดประกาศไปทั่วแต่แม่ก็ไม่เคยมาหาเขาเลยทำให้ดักนั้นได้รู้ตัวว่าแม่คงไม่อยากเลี้ยงเขาคริกซี่ที่ได้เห็นดักเป็นแบบนี้เธอก็ได้สงสารเขาเป็นอย่างมากและก็ได้ปลอบใจดักไปพอจบจากการเดทกับคริกซี่ดักก็ได้มาหาเพื่อนๆพร้อมกับฉลองกันและในระหว่างการฉลอง FBI ก็ได้มาตรวจสอบดูพวกเขาพร้อมกับถ่ายรูปพวกเขาทุกคนจากนั้น FBI ก็ได้เอาข้อมูลของทุกคนในนี้เข้าไปประชุมโดยพวกเขาได้ข้อมูลของแก๊งนี้ทุกคนมาแล้วประกอบไปด้วยเดซี่ซึ่งเป็นคนเชี่ยวชาญด้านการตัดสัญญาณโกลนซึ่งเป็นคนเชี่ยวชาญด้านการปล้นรถเจมผู้มีประวัติอาชญากรร้ายแรงฆ่าคนและก็ติดคุกมานานและอีกคนหนึ่งนั่นก็คือดักคาดว่าชายคนนี้แหละเป็นคนวางแผนดักเคยคบกับหญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคิต้าซึ่งคิต้าเป็นคนขายยาให้กับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเฟอร์รี่ซึ่งเฟอร์รี่เป็นคนวางแผนการปล้นและยังเคยเป็นหัวหน้าเก่าของพ่อของพระเอกอีกด้วยแต่ตอนนี้พ่อของดักนั้นติดคุกแล้วเนื่องจากคดีการปล้นรถขนเงินพร้อมกับฆ่าคนขนเงินแถมดักยังได้มีประวัติการเล่นฮอกกี้และเขาเคยเซ็นสัญญาเป็นตัวจริงแต่เขาก็ทำมันพังเพราะเขานั้นติดยาจากข้อมูลทุกอย่างที่เราได้มานี้เรานั้นรู้แล้วว่าพวกเขาเป็นใครแต่ตอนนี้ทาง FBI ไม่มีหลักฐานในการปล้นครั้งนั้นทำให้ FBI ยังไม่สามารถไปจับตัว4คนนี้มาได้และต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมตอนนี้ก็ปล่อยพวกมันลอยนวลไปก่อนและก็มาถึงวันต่อมาวันนี้ดักก็ได้มาออกเดทกับคริกซี่เหมือนเดิมจนคริกซี่เธอได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำในระหว่างที่ดักกำลังนั่งรอเธออยู่เจมก็ได้เดินเข้ามาเจอดักพอดีและได้ถามว่าดักมาทำอะไรอยู่ที่นี่จนคริสซี่เธอได้เดินกลับมาพร้อมกับพบกับเจมส์เจมส์จึงได้แนะนำตัวว่าเขาคือเพื่อนสนิทของดักจากนั้นทั้ง3คนจึงได้นั่งคุยกันและเจมส์จึงได้ขอตัวไปก่อนแต่ดักด้วยความที่กลัวว่าคริกซี่จะเห็นรอยสักของเจมส์เขาจึงได้เอามือปิดรอยสักของเจมส์และเจมส์ก็ได้เดินออกไปทันทีที่กลับมาบ้านดักก็ได้เดินตรงเข้าไปหาเจมส์ซึ่งตอนนี้เจมส์ไม่พอใจมากที่ดักเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงที่อาจจะทำให้พวกเราซวยแต่ดักก็ confirm ว่าเธอไม่มีปัญหาแน่นอนเจมส์จึงได้บอกว่าตอนนี้เรามีงานปล้นครั้งใหม่แต่ตอนนี้ดักนั้นไม่ค่อยอยากจะทำสักเท่าไหร่แต่เจมส์ก็บอกว่าเจมส์เคยช่วยดักมามากเลยนะทำให้ดักยอมตกลงที่จะร่วมมือด้วยแต่ดักก็บอกว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนไปปล้นดักได้เข้าไปหาพ่อของเขาที่ติดคุกอยู่พร้อมกับถามพ่อว่าทำไมตอนแม่หนีออกไปพ่อไม่ตามไปซึ่งพ่อก็บอกว่าจะตามไปทำไมในเมื่อแม่ของแกน่ะหนีพวกเราไปเพราะไม่อยากเลี้ยงแก แถมตอนนี้พ่อของเขาก็มีปัญหากับพวกทางใต้ภายในคุกทำให้พ่อของดักไม่ได้เป็นนักโทษชั้นดีสักทีและไม่ได้ออกมาสักที หลังจากนั้นดักก็ได้ไปหาคริสซี่เพื่อที่จะไปออกเดทกับเธออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคริสซี่เธอได้บอกกับดักว่าตอนที่เธอดูแลเด็กภายในชมรมฮอกกี้อยู่นั้น เธอได้ไปเห็นตู้รางวัลและได้ไปเห็นรูปดักที่อยู่ภายในตู้ เธอจึงได้มาถามดักว่าดักเคยเล่นฮอกกี้งั้นหรอ ซึ่งดักก็ยอมรับว่าใช่แต่เขาก็เป็นคนทำมันพังด้วยตัวเอง คริสซี่จึงได้ปลอบดักไป ซึ่งดักก็รู้สึกดีมากๆ และในคืนนี้พวกเขาก็จบลงด้วยการที่พวกเขาทั้งสองคนมีอะไรกัน มันเป็นคืนที่ดักนั้นมีความสุขมากที่เขานั้นได้เจอกับรักแท้ของเขา ซึ่งคริกซี่ก็เหมือนกัน จนได้ถึงวันต่อมาวันนี้พวกเขานั้นต้องออกปล้นแล้ว โดยการปล้นครั้งนี้เป็นการปล้นรถขนเงิน ซึ่งพวกเขาวางแผนมาเป็นอย่างดี ในระหว่างนั้นพวกเขาก็สามารถปล้นรถขนเงินมาได้พร้อมกับขนเงินขึ้นไปบนรถของพวกเขา แต่แล้วดักกลับโดนรปภคนหนึ่งจับเอาไว้ทำให้เจมไม่มีทางเลือกนอกจากจะยิงรปภคนนั้นจนเสียชีวิต จากนั้นพวกเขาก็รีบขับรถหนีไป แต่พวกเขาก็ต้องโดน FBI ล้อมเต็มไปหมด แต่พวกเขาก็ได้เปลี่ยนรถมาอีกคันหนึ่งพร้อมกับเผารถคันเดิมทิ้งจนพวกเขาสามารถหนีรอดไปได้ อาดัมที่เป็นหัวหน้า FBI เขาก็ได้หัวเสียเป็นอย่างมาก ที่พวกเขาจะตามสักเท่าไหร่ก็ไม่สามารถหาหลักฐานอะไรได้เลย หลักฐานที่พวกเขาควรมีมันโดนเผาจนเรียบ และตอนนี้พวกเขาไม่มีทางเลือก นอกจากจะส่งตำรวจไปจับตัวทั้ง 4 คนมาเพื่อสอบสวน แต่เมื่อพวกเขาสอบสวนแล้วไม่ว่าจะข่มขู่ยังไงก็แล้วแต่พวกเขาก็ไม่สามารถหาหลักฐานอะไรได้เลย นอกจากจะยอมปล่อยตัวทั้ง 4 คนออกไป แต่ยังไงซะตอนนี้พวกเขาทั้ง 4 คนก็ได้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยและยังติดคดีอยู่ อาดัมซึ่งเป็นหัวหน้าของ FBI ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อไป เขาจึงได้เอาแฟ้มหลักฐานของคริสซี่ขึ้นมาพร้อมกับอยากสอบสวนเธอ แต่เมื่ออดัมโทรไปที่ธนาคารธนาคารกลับบอกว่าตอนนี้คริสตี้นั้นลาออกไปแล้ว ซึ่งตอนนี้คริสซี่เธอได้อยู่ห้องเดียวกับดัก และเธอก็ได้บอกกับดักว่าตอนนี้เธอลาออกจากการเป็นสาวธนาคารแล้ว และเธอมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งเธอไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป เธออาจจะออกไปเป็นคนดูแลเด็กๆที่อยู่ภายในชมรมฮอกกี้แบบเต็มตัวเลยก็ได้นะ ซึ่งเมื่อดักได้ยินดักก็ได้ดีใจกับเธอพร้อมกับยินดีกับเธอที่เธอนั้นเลือกทาง และดักจึงได้ชวนเธอไปตั้งชีวิตใหม่ที่ห่างไกลจากเมืองนี้ โดยดักนั้นตั้งใจจะออกจากเมืองนี้พร้อมกับคริสซี่ แถมยังได้ซื้อสร้อยสร้อยหนึ่งมาให้กับเธอ ซึ่งเธอก็ดีใจมาก และเมื่อคริสซี่เห็นดังนี้เธอก็ใจอ่อน และก็ตอบตกลงทันทีพร้อมกับจะเริ่มชีวิตใหม่กับดัก ส่วนในฝั่งของอดัมเมื่อเขารู้ว่าคริสซี่ลาออกไปแล้ว เขาจึงได้ดักฟังเสียงสนทนาทางโทรศัพท์ของคริสซี่ และอดัมก็พบว่าคริสซี่นั้นมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับดักทำให้อดัมเข้ามาพบกับคริสซี่พร้อมกับเอาแฟ้มประวัติของดักมาให้เธอดู และบอกว่าชายคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยในการปล้นธนาคาร และจากความสัมพันธ์ของคริสซี่และดักตอนนี้คริสซี่อาจจะกลายเป็นผู้ต้องหาไปด้วย คริสซี่ที่เธอรู้ดังนั้นเธอก็ได้เสียใจเป็นอย่างมาก ว่าคนที่เธอรักเป็นคนที่ปล้นธนาคาร และทำให้ชีวิตของเธอต้องลาออกจากการเป็นผู้จัดการธนาคารและหวาดกลัวอยู่แบบนี้ ส่วนในฝั่งของดักตอนนี้เจมส์ได้เรียกดักมาพบ และบอกว่าพวกเขาจะทำการปล้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ดักก็ได้บอกไปแล้วว่าครั้งนั้นมันจะเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งครั้งนี้เขาจะไม่ยอมช่วยแถมตอนนี้พวกเรานั้นติดคดีอยู่ถ้าพวกเราไปแล้วก็พวกเราโดนแน่จนทั้งคู่นั้นได้มีปากเสียงกันและทั้งคู่ก็ได้ต่อยกันแต่ดักเขาก็ยืนยันว่าเขาจะไม่ปล้นอีกต่อไปแล้วพร้อมกับจะเดินจากไปและบอกเจมว่าถ้าเจมอยากจะยิงเขาก็ยิงเลยแต่เจมก็ยิงเพื่อนของเขาไม่ลงจากนั้นดักก็ได้เดินไปหาเฟอร์รี่ซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งพร้อมกับเอาเงินก้อนหนึ่งมาให้กับเฟอร์รี่พร้อมกับบอกว่าเขาจะออกจากแก๊งปล้นแต่เฟอร์รี่กลับขู่ดักว่าถ้าดักออกไปแล้วก็เขาจะทำให้ดักเจอกับเรื่องที่เป็นหายนะและได้บอกความจริงกับดักว่ารู้ไหมว่าทำไมพ่อของดักถึงติดคุกก็เป็นเพราะว่าเขานี่แหละเป็นคนโยนคดีให้แถมที่พ่อของดักมีปัญหากับพวกทางใต้ที่อยู่ภายในคุกก็เป็นฝีมือของเขาเองและเขาก็ยังเป็นคนจับพ่อของดักตอนอวัยวะเพศอีกด้วยส่วนแม่ของดักน่ะเขาเป็นคนทำให้แม่ของดักติดยาจนแม่ของดักต้องฆ่าตัวตายพ่อของดักนั้นเสียใจมากจนเขานั้นไม่สามารถทำอะไรได้และก็ไม่สามารถบอกความจริงกับดักด้วยเช่นกันทำให้พ่อของดักต้องโกหกดักว่าแม่ของดักนั้นหนีออกจากบ้านและทิ้งพวกเราไปแต่แท้ที่จริงแล้วแม่ของดักนั้นฆ่าตัวตายเพราะยาดักเมื่อได้ยินดังนั้นเขาก็ได้เสียใจมากพร้อมกับแค้นเฟอร์รี่เป็นอย่างมากจากนั้นดักก็ได้ออกมาจากร้านของเฟอร์รี่ดักได้กลับมาหาคริสซี่แต่คริสซี่เธอก็นั่งร้องไห้อยู่ในห้องและเธอก็ได้โวยวายเรื่องที่ดักนั้นไปปล้นธนาคารซึ่งตอนนี้เธอรู้เรื่องทุกอย่างแล้วดักจึงบอกให้เธอนั้นใจเย็นๆพยายามอธิบายกับเธอแต่เธอนั้นก็ไม่ฟังเธอได้ไล่ดักออกไปจากห้องเมื่อดักรู้ว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้จึงได้ยอมออกไปจากห้องแต่เมื่อเขาลงมายังชั้นล่างหน้าบ้านของคริสซี่กลับมีพวงหรีดที่ตั้งเอาไว้และฝั่งตรงข้ามก็มีลูกน้องของเฟอร์รี่ที่คอยโบกมือให้กับดักดักจึงได้เดินเข้าไปหาเฟอร์รี่พร้อมกับบอกว่าเขาจะรับทำงานนี้ก็ได้แต่เฟอร์รี่ห้ามยุ่งกับคริสซี่เป็นเด็ดขาดเพราะถ้าเฟอร์รี่เข้าไปยุ่งกับเธอแล้วก็เขาจะกลับมาที่นี่พร้อมกับฆ่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ซะและดักก็ได้เข้าไปหาคริสซี่ซึ่งตอนนี้เธอกำลังทำสวนดอกไม้อยู่ดักได้บอกกับคริสซี่ว่าเขาขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายว่าเขารักคริสซี่จริงๆคริสซี่รอเขาหน่อยได้ไหมซึ่งดักนั้นอยากกลับตัวเพื่อให้คริสซี่นั้นภูมิใจและคริสซี่ก็ยอมใจอ่อนจากนั้นดักก็ไปหาเฟอร์รี่เพื่อฟังแผนการปล้นในวันนี้จากนั้นเฟอร์รี่ก็ได้บอกแผนปล้นให้กับทั้ง4คนว่าเขาได้รับรายงานมาว่าการแข่งเบสบอลที่กำลังจะจัดขึ้นวันนี้เงินที่ได้จากการแข่งเบสบอลพวกเขาจะขนใส่รถขนเงินและเอาไปที่ธนาคารพวกเราจะปล้นรถขนเงินคันนั้นพร้อมกับหนีออกมาจากที่นั่นซึ่งแผนทุกอย่างพวกเขาก็วางไว้เป็นอย่างดีแต่แผนในการปล้นในครั้งนี้ FBI ก็คาดการไว้ล่วงหน้าแล้วว่าพวกเขาจะทำการปล้นโดยอดัมนั้นอยากรู้แผนของดักอดัมจึงได้ไปหาแฟนเก่าของดักอย่างคิต้าพร้อมกับไปพูดยั่วโมโหคิต้าว่าคิต้าคบกับดักมาตั้งนานแต่ไม่เคยได้สร้อยเลยแต่คริสซี่คบแป๊บเดียวก็ได้สร้อยแล้วและเขาก็ยังรู้เรื่องที่คิต้านั้นเป็นคนขายยาถ้าคิต้าไม่อยากติดคุกแล้วก็ ไปสืบมาซะว่าตอนนี้พวกดักมีแผนอะไรบ้าง เมื่อคิต้าได้ยินดังนั้นเธอจึงได้ตรงไปหาดักและไปโวยวายใส่ดัก แต่ดักก็บอกว่าเรื่องของเรานั้นมันจบไปแล้ว และเขาก็จะออกไปจากเมืองนี้ จากนั้นดักก็ได้ไปหาเพื่อนๆเพื่อเริ่มแผนการปล้น ส่วนอดัมเขาได้ไปหาคิต้าพร้อมกับถามว่าคิต้านั้นรู้อะไรมาบ้าง ซึ่งคิต้าตอนนี้เธอนั้นอยู่โรงพยาบาลหลังจากที่เธอเจอกับดัก เธอก็ได้ขับรถออกมาพร้อมกับเกิดอุบัติเหตุ และเธอก็ได้บอกกับอดัมไปว่าเธอรู้เพียงแค่ว่าดักนั้นต้องการจะออกไปจากเมืองนี้หลังจากจบเรื่องนี้ทำให้อดัมได้ไปดักรอดักที่สนามเบสบอลเพื่อที่จะจับตัวพวกดักให้ได้ ส่วนพวกดักตอนนี้พวกเขาก็เริ่มแผนปล้นแล้ว โดยเจมส์และดักปลอมตัวเป็นตำรวจเพื่อเข้าไปในสนามเบสบอล ส่วนโกนและเดซี่พวกเขาปลอมตัวเป็นคนขับรถพร้อมกับ standby อยู่ด้านนอก เจมส์และดักได้เดินเข้าไปหารปภที่กำลังจะขนเงิน พร้อมกับบอกให้รปภนั้นหมอบลงกับพื้น เพราะตอนนี้มีคนแจ้งตำรวจมาว่าที่นี่เกิดเหตุ ซึ่งรปภก็งงกับสถานการณ์เป็นอย่างมาก แต่รปภก็ยอมที่จะนอนลงกับพื้น เจมส์และดักก็รีบมามัดมือพวกเขาทันที จากนั้นก็ได้ไปขู่รปภที่อยู่ภายในห้องเงินว่า ถ้าพวกเขาไม่ยอมเปิดประตูห้องเงินแล้วก็ไม่แน่นะ ลูกๆและเมียของรปภที่อยู่ที่บ้านอาจจะไม่ปลอดภัย เมื่อรปภได้ยินดังนั้น พวกเขาก็ยอมที่จะเปิดประตู เจมส์และดักได้รีบขนเงินหลังจากที่ขนเงินเสร็จพวกเขาก็กำลังจะหนีไป แต่เจมส์กลับเหลือบไปเห็นแสงอะไรบางอย่างอยู่ที่รถคันหนึ่งนั่นก็คือพวก FBI นั่นเอง เมื่อเจมส์เห็นดังนั้นเขาก็ได้เปิดฉากยิงทันทีทำให้พวก FBI ที่อยู่ข้างนอกตามเข้ามาสมทบภายในสนามกีฬา และการยิงกันระหว่างสองฝ่ายก็ได้เริ่มขึ้นจนเดซี่นั้นได้เสียชีวิตลง โกนได้เข้ามาบอกกับเจมส์และดักว่าเขาจะขับรถออกไปเพื่อล่อพวกตำรวจ จากนั้นก็ให้เจมส์และดักทำเนียนเป็นตำรวจและหนีออกไปจากอีกทางหนึ่งซะ เมื่อโกนว่าจบเขาก็รีบขับรถออกไปทันที และเมื่อ FBI เห็นว่ามีรถคันหนึ่งพุ่งออกมา พวกเขาก็ได้กระหน่ำยิงจนโกนนั้นได้เสียชีวิตลงไปในที่สุด ส่วนเจมส์และดักพวกเขาก็ได้แยกกันเดินหนี อดัมได้เห็นตำรวจคนหนึ่งทำท่าทีรีบร้อน และเขาก็ได้เดินตามไป ซึ่งคนที่เขาเดินตามไปนั่นก็คือเจมส์นั่นเอง เจมส์ได้รู้ตัวว่าอดัมนั้นเดินตามเข้ามา เขาจึงได้หันหลังกลับมาพร้อมกับรัวกระสุนใส่อดัมแต่ก็ไม่โดนสักนัด จน FBI คนอื่นๆได้เข้ามาล้อมเจมส์เอาไว้ แต่เจมส์เขากลับไม่ยอมมอบตัวเขากลับสู้ตาย จนทำให้พวก FBI ไม่มีทางเลือกนอกจากจะวิสามัญเจมส์ลงตรงนั้น ดักที่ยืนมองอยู่เขาก็กลับช่วยอะไรเพื่อนรักของเขาไม่ได้เลยทำให้ดักได้เข้ามาขโมยรถตำรวจคันหนึ่งพร้อมกับขับหนีออกมา ซึ่งดักตรงเข้ามาหาแฟรี่ที่ร้านขายดอกไม้ และได้บอกกับลูกน้องของแฟรี่ที่อยู่หน้าร้านว่าตอนนี้แผนนั้นล่มแล้ว พร้อมกับเรียกลูกน้องของแฟรี่ให้มาฟังใกล้ๆเขาจะบอกแผนที่มันล่ม แต่เมื่อลูกน้องของแฟรี่เอียงหูมา ดักก็ได้เป่าสมองลูกน้องของแฟรี่จนเขานั้นเสียชีวิตลง จากนั้นดักก็ได้เดินเข้าไปที่หลังร้านเพื่อจัดการกับแฟรี่ ทั้งสองคนรัวกระสุนใส่กันแบบไม่มีหลบ แต่ฝั่งที่ล้มลงนั้นกลับเป็นแฟรี่ เพราะทางดักใส่เสื้อกันกระสุนอยู่ ซึ่งแฟรี่ก็ยังไม่ตาย ดักก็ได้เดินเข้าไปใกล้ๆแฟรี่ พร้อมกับเอาปืนจ่อไปที่เป้าของแฟรี่และก็บอกว่าให้แฟรี่จำเอาไว้ด้วยว่าใครเป็นคนตอนเขาเอง และจากนั้นเขาก็ได้ลงมือยิง และแฟรี่ก็ได้เสียชีวิตลงไป และดักก็รีบโทรศัพท์หาคริสซี่ทันที โดยเขาบอกว่าเขานั้นอยากเจอคริสซี่มาก คริสซี่จึงบอกว่ามาหาเธอที่บ้านได้เลย แต่แท้ที่จริงแล้วตอนนี้ FBI นั้นอยู่เต็มห้องของคริสซี่เต็มไปหมด แต่เธอก็ยืนยันกับดักว่าในห้องนี้ไม่มีอะไรผิดปกติให้ดักมาได้เลย แต่ดักนั้นเขาอยู่ตึกฝั่งตรงข้ามของคริสซี่และเขาก็ได้เห็นว่ามี FBI อยู่เต็มห้อง เขาจึงได้ถามย้ำเธอไปว่าในนั้นปลอดภัยแน่นะไม่มี FBI อยู่แน่นะ แต่คริสซี่เธอก็บอกว่าแน่นอนไม่มี ดักจึงได้บอกให้คริสซี่ไปเปิดประตูหลังรอเขาเดี๋ยวเขาจะเข้าไปทางนั้น เมื่ออดัมได้ยินดังนั้น จึงได้บอกให้ลูกน้องทุกคนไปดักที่ประตูหลังเพราะเขาจะเข้ามาจากทางนั้นนั่นเอง แต่ก่อนวางสายคริสซี่ก็ได้บอกกับดักว่า วันนี้จะเป็นวันที่ดีของเธอ ซึ่งมันเหมือนเป็นการบอกใบ้ดักว่าวันที่ดีของคริสซี่มันจะเป็นวันแย่ๆของเธอเสมอทำให้ดักนั้นดีใจที่คริสซี่ไม่ได้หักหลังเขา จากนั้นดักก็ไม่ได้ไปหาคริสซี่อีกเลย และเขาก็ได้หายตัวไป ทางอดัมที่กำลังดักรอดักอยู่ เขาก็ได้รู้ตัวแล้วว่าตอนนี้ดักก็คงไม่มาเพราะเขานั้นโดนหลอก เขาจึงได้กลับไปที่รถพร้อมกับเจอกระดาษโน้ตใบหนึ่งซึ่งเขียนว่าไปตายซะ และคนที่เขียนนั้นก็คือดักนั่นเอง และจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปหลายวันต่อมา คริสซี่เธอก็ได้ไปดูแลสวนดอกไม้ของเธอต่อไป แต่เธอก็ต้องขุดเจอกับกระเป๋าใบหนึ่งซึ่งกระเป๋าใบนี้มีเงินเต็มไปหมดพร้อมกับเจอกระดาษโน้ตและคนที่เขียนนั่นก็คือดัก ดักได้เขียนว่าเงินนี้เขาจงใจมอบให้กับคริสซี่เพราะคริสซี่คงใช้ได้เกิดประโยชน์กว่าเขา และเขาก็ต้องชดใช้กับสิ่งที่เขาทำเขาจะหายตัวไปสักพักหนึ่ง แต่เขาก็หวังว่าสักวันหนึ่งพวกเราจะได้เจอกัน และดักเขาก็ยังบริจาคเงินให้กับสมาคมฮอกกี้อีกด้วย ซึ่งตอนนี้สมาคมฮอกกี้สามารถสร้างสนามฮอกกี้ได้แล้ว และคนที่ดูแลสนามนี้อยู่นั่นก็คือคริสซี่ ส่วนดักเขาก็ได้ไปอยู่คนเดียวในที่ห่างไกล และเขาก็หวังว่าสักวันหนึ่งเขาอยากจะเจอคริสซี่อีกครั้งหนึ่ง และจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง The Town ในฝั่งของคะแนนเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไปถึง 7.5 คะแนน ส่วน Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปถึง 92%คนดูให้ไปที่ 85%ครับ และถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มารับชม สวัสดีครับ